เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ 49,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota Altis ครับไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย รูปทรงก็ยังสวยงามครับสีสันยังเงา โอเคนะครับเครื่องดีเกียร์ดี 1.6 นะครับ 6 เกียร์นะครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานภายในสวยเบาะกำมะหยี่ ช่วงล่างแน่นแม็กสวยครับยางดอกหนาๆเลย พร้อมใช้ครับ 49,500 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับ เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดครับภาษีขาดเกินก็จดใหม่นะครับจดตอนโอนจดพร้อมกับตอนโอนได้เลยใช้ชุดเดียวชุดโอนได้เลยครับก็ราวๆ 3,000 นะครับ 3,000 บวกลบ ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าครับไม่ได้ราคานี้แน่แต่คันนี้ 49,000 บาท เครื่องดูโอด้วย 6 เกียร์นะครับพิกัดดูรถอยู่ปากช่องโคราชครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ